ตอนนี้เราอยู่กับ ช่อง
อมยิ้มเฮฮา
หากชอบคลิปนี้อย่าลืมกด Subscribe ให้กับช่อง
โดนเต็มเต็ม
อมยิ้มเฮฮาด้วยนะครับ ใช่ไหมโดนเต็มๆเลยใช่ไหมโดนเต็มๆเดี๋ยวนี้เราจะมาเล่นเกมกันใช่ไหม
โดน
ใช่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  เล่นเกมอะไรเป่า
ยิงฉุบคี
ยิงฉุบใช่ไหมแล้วทำไมไม่มองดูนะ โอ้โห
4 2 4 3
สำหรับบทลงโทษวันนี้นะ
พ่อยืมสิ
สำหรับบทลงโทษวันนี้ใครที่เป่ายิงฉุบแพ้จะโดนนี่เลย แป้งเด็ก
ไม่ใช่
นี่เครื่องสำอางเอามาแต่งหน้า ยันยิงยาวปากกระเป๋ายิง ออกช้า เอาไหมยันยิงยาวปากกระเป๋ายิงฉุบเฮ้ยพ่อแพ้
แล้วโต้เป่า
ยันยิงยาวปากกระเป๋ายิง โอ้ยคันหัว เอามา มาออกพร้อมกัน1 2 1 โอ้ยตกที่โกงเลย
หัว
ซ้ำซ้ำเอา สอง พ่อจะออกค้อนนะ1 2 3เอาพ่อชนะ ตามพ่อบ้างมาโต้มาเลย
ทาตรงนี้
ไม่ได้มาต้อง
ไม่เอาไม่อยากทาแป้ง
มาสิมาก่อนตามพ่อทา
หนุนทาแป้ง
ยัน ยิงยาวปักกระเป๋ายิง ฉุบ เฮ้ยต้องขี้โกงอีกแล้วต้องออกช้า
สถานี
ขี้โกงโตขี้โกง
พ่ออันนี้มันต้องใช้
สอง ยิงฉุบ เฮ้ย ต้องขี้โกงอีกแล้วต้องชอบขี้โกงใช่ป่ะ โอ้โห
คนนี้ทาหู
ถ้าหูแดงเลย ก็โดนเยอะดิเอามายันจิงเจ้าปากกระเป๋ายิงฉุบ ฉุบยิงฉุบยิงฉุบยิงฉุบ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 
อ้ายอยากฟังนี่
อ่ะ เฮ้ยพ่อชนะโต้นี่ไง โต้ขี้โกงอีกแล้ว พ่อโดน
ไม่เอา มานะ
ทำไม
ระวังเข้าตาโตะ
จะได้ยันยิงเจ้าปากกระเป๋ายิงฉุบ ยิงฉุบ พ่อชนะมา ตาพ่อทาโต้บ้าง
ไม่อยากทานี้จะทาไว้
ได้ทาแป้งทาแป้ง
หนึ่งสองหลับตาไว้ ตัวดู รวมเต็มเต็มครับ
ทีนี้ก็จะเป็นรอบสุดท้ายแล้วนะ ยันยิงเจ้าปากกระเป๋ายิง ยิง เอามือออกมาดิ ยันยิงยาวปากกระเป๋ายิงฉุบ ต้องขี้โกงนี่หว่า มาเลย
มาเดี๋ยวพ่อทำให้ ได้อันนี้ก่อนพ่อจะทำว่าตาพ่อจะคิดอะไรนะ
นี่แหละสำหรับคนขี้โกงบทลงโทษของคนขี้โกง ก็จบกันเพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมหากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้กับช่องอมยิ้มเฮฮาด้วยใช่ไหมโต้
ใช่
ใช่ อมยิ้มเฮฮา
เหม็น
Subscribe นะ Subscribe เฮ้ย ล้างไม่ออกอ่ะทำไงดีอ่ะ โอ้โหเล่นกับลูกสวยเลย ล้างยังไงวะเนี่ยแดงปัดเลย